สวัสดีชาวโซเชียลและชาวเฟซบุ๊กวันนี้มาพบกับพี่อ้อม Pornnapa กับน้องแอนอีกรอบรอบมาก วันนี้เรามาเล่นทะเล
เล่นหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นหรอกเรามาทะเลกันก็คือวันนี้เราจะเรามาเที่ยวทะเล คือหลังจากที่ไปทำบุญแล้วไปหายายมาใช่ไหมเราก็จะมาเที่ยวทะเลคือแสงมืด แอนมานี่
แล้วก็
คือ เรามาทะเลกันแล้วก็กำลังจะเล่นน้ำกะว่าจะเล่นน้ำ
รู้จะเปลี่ยนเสื้อไปไปเปลี่ยน
แอนตัดผมใหม่ แต่เราไม่ได้ตัด เราจะเล่นน้ำกัน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ ยังไงก็พี่อ้นก็เอ่อ มาเล่นกับพี่แมนพี่แมนมาด้วย พี่แมน พี่แมนไม่เล่นกับ
น้ำมันลึกอ่ะ
อะไรวะ
หอยคาง
ดอกไม้ทะเล
แตงกวาทะเล
ใช่เหรอ เขาเรียกว่าจริงเหรอ เขาเรียกว่า
หนัก
โอ้มาไกลมากเขาเรียกว่าแตงกวาทะเลเออดูสิอ่ะ เห็นเปล่า นี่ ไม่รู้ว่าพี่แมนบอกอ่ะใช่เปล่า อันนี้เขาเรียกว่าแตงกวาทะเลเออคือ มัน
หาพบได้เฉพาะหน้าฝน
หาพบได้เฉพาะหน้าฝน อะไรอีก แตงกวาทะเลหาพบได้เฉพาะหน้าฝน แล้วก็ เยอะนะเยอะนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้ฉันมาแตงกวาทะเล
เหนื่อยวะ ไปเปลี่ยนเสื้อ
อันนี้แมงกะพรุนทะเล
ไปเปลี่ยนดิ
โอ้ย
เออ
เปิดรถแล้วเข้าไปเปลี่ยนในรถอ่ะ
ลบ
อันนี้แมงกะพรุนทะเล
ไปเปลี่ยนเสื้อ
อันนี้ก็แมงกะพรุนทะเล โอเคเจอกันนะคะอะไรแปลกๆก่อน